สวัสดีค่ะ ชื่อสุบรรษาแสงเขียว ชื่อเล่นชื่อพี่อ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยวรรณ จันทร์สิริ ชื่อเล่นชื่อพี่ปุ้ยค่ะ พี่ทั้งสองคนเรียนอยู่สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ วันนี้มีอะไรมาแนะนำน้องๆคะ
วันนี้นะคะก็จะมี forklift rack handheld แล้วก็พาเลทค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่น้องๆทุกคนควรรู้ก่อนที่จะออกไปทำงานค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
ไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่รถโฟล์คลิฟต์นะคะ รถโฟล์คลิฟต์สามารถแบ่งได้ 2 ประเภท ได้แก่ รถโฟล์คลิฟต์ประเภทเครื่องยนต์และรถโฟล์คลิฟต์ประเภทไฟฟ้าค่ะ รถโฟล์คลิฟต์เครื่องยนต์ใช้พลังงานจากน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน และแก๊ส LPG มีข้อดีคือสมรรถนะสูง สามารถทำงานกลางแจ้งได้อย่างต่อเนื่อง โดยใช้ในรูปแบบของรถนั่งขับหรือ counterbalance ค่ะ ถัดมารถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า ใช้พลังงานจากกระแสไฟฟ้าเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ นิยมใช้เป็นแบตเตอรี่แบบเติมน้ำกลั่นและแบตลิเธียมไอออน มีข้อดีคือ รถไม่ก่อให้เกิดมลพิษ เงียบ และดูแลรักษาง่าย มีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ 1. รถนั่งขับหรือ counterbalance 2. รถยืนขับหรือ reach truck ซึ่งรถมีความสามารถในการสไลด์งานเข้าออก และ 3. รถลากพาเลทหรือที่เรียกกันว่า power pallet ค่ะ
อุปกรณ์ชนิดที่ 2 เรามารู้จัก rack กัน rack เป็นชั้นวางสินค้า มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1. Selective จะเป็น rack ที่มีแถวเดียว มีหลายชั้น ง่ายต่อการจัดเก็บสินค้า และสามารถหยิบออกได้ตามความต้องการในทันที 2. Double Deep Double Deep จะเป็น Selective ที่เอามาชิดกัน เป็นคู่ ซึ่งต้องใช้ร่วมกับรถที่สามารถสไลด์งานเข้าออกได้ และ 3. Drive In จัดเก็บสินค้าในรูปแบบแถวตอนลึก ประหยัดพื้นที่จัดเก็บได้ถึง 50-80% สามารถจัดเก็บในรูปแบบเข้าทางด้านหน้าและหยิบออกทางด้านหลัง โดยต้องเว้นพื้นที่สำหรับรถยกเวลาเบิกจ่าย อุปกรณ์ชนิดที่ 3 นะคะ คือ Handheld Handheld จะเป็นเครื่องมือในการช่วยบันทึกข้อมูล โดยวิธีใช้คือสแกนที่ Barcode QR Code หรือ RFID หลังจากนั้นจะอัปโหลดข้อมูลเข้าไปในระบบ อุปกรณ์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความผิดพลาด ลดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ
และสุดท้ายนะคะ พาเลท พาเลทมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่พาเลทไม้และพาเลทพลาสติก ขนาดอยู่ที่กว้าง 1 เมตร ยาว 1.2 เมตร และสูง 15 เซนติเมตร สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 1 ตันค่ะ
หลังจากที่รู้เรื่องโฟล์คลิฟต์กันแล้ว น้องๆ ยังไม่สามารถที่จะขับโฟล์คลิฟต์ได้เลย ต้องมีใบขออนุญาตก่อน ขั้นตอนการขอใบอนุญาตนะคะ ก็ง่ายๆ คือแค่อบรมและทดสอบ สถานที่ที่พี่แนะนำในจังหวัดลพบุรีนะคะ คือพัฒนาฝีมือแรงงาน น้องๆ ก็สามารถไปอบรมแล้วก็ทดสอบขอใบอนุญาตกันได้ ก่อนที่จะไปสมัครงานค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้อุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้ากันมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ
ถ้าน้องๆ สนใจอยากได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถมาสมัครเรียนได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ
ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
การวิเคราะห์ปรับปรุงกระบวนการทำงานโดยใช้แผนภูมิกระบวนการไหล แผนภูมิกระบวนการหรือที่เรียกกันว่า Process Chart เป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลได้อย่างละเอียด กระชับ ประกอบด้วยสัญลักษณ์ คำบรรยาย และลายเส้น เพื่อบอกรายละเอียดของขั้นตอนกระบวนการผลิต ช่วยให้นักวิเคราะห์สามารถมองเห็นภาพของกระบวนการผลิตได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ต้นจนจบ นำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น ซึ่งในแผนภูมิกระบวนการนั้นมีหลากหลายแผนภูมิ แต่ที่จะพามารู้จักในวันนี้ คือแผนภูมิกระบวนการไหล หรือที่เรียกกันว่า Flow Process Chart ค่ะ สัญลักษณ์มาตรฐานที่ใช้ในแผนภูมิกระบวนการไหลมีทั้งหมด 5 สัญลักษณ์ด้วยกัน 1. สัญลักษณ์วงกลม แทนกระบวนการปฏิบัติงาน Operation เช่น การวางแผน การคำนวณ การให้คำสั่ง การรับคำสั่ง การปฏิบัติงาน 2. สัญลักษณ์ลูกศร แทนกระบวนการการเคลื่อนที่ หรือเคลื่อนย้าย Transportation เช่น พนักงานกำลังเดิน การย้ายสินค้าหรือวัสดุโดยรถ สายพานลำเลียง หรือคนยก 3. เครื่องหมายสามเหลี่ยม แทนกระบวนการการเก็บสินค้าหรือวัสดุ Storage เช่น การเก็บสินค้าวัสดุที่เป็นเวลานาน การเก็บถาวร การเก็บวัตถุดิบในคลังสินค้า การเก็บสินค้าบนพาเลท หรือแม้กระทั่งการเก็บเอกสาร 4. สัญลักษณ์ครึ่งวงกลม แทนกระบวนการการรองาน Delay การรอคอยเพื่อให้ชิ้นงานต่อไปเริ่มต้นขึ้น เช่น การรอลิฟต์ขนส่ง วัตถุดิบเก็บชั่วคราวรอการผลิต หรือกระดาษรอเก็บเข้าแฟ้ม และ 5 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แทนกระบวนการการตรวจสอบ Inspection เช่น การตรวจสอบคุณภาพ ปริมาณ คุณลักษณะของวัตถุ การตรวจค่าความดันไอน้ำของการต้ม หรือการตรวจสอบเอกสาร ขั้นตอนในการจัดทำแผนภูมิกระบวนการไหล Flow Process Chart ขั้นตอนที่ 1 ทำการเก็บข้อมูลในการผลิตทุกขั้นตอน ซึ่งในขั้นตอนที่ 1 จะมีการเก็บข้อมูลทั้งหมด 3 ข้อมูล ได้แก่ 1. ข้อมูลระยะทางในการเดินทางของวัสดุ 2. ข้อมูลเวลาที่ใช้ในการผลิตชิ้นงาน และ 3. ข้อมูลเวลาในการเดินทางของวัสดุ ขั้นตอนที่ 2 การกรอกข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆของแต่ละแผนกลงใน Flow Process Chart ขั้นตอนที่ 3 นำข้อมูลที่กรอกในแผนภูมิกระบวนการไหลมาทำการวิเคราะห์ว่ามีขั้นตอนใดบ้างที่จะสามารถลดได้ตามหลักการปรับปรุงกระบวนการทำงาน โดยจะต้องพยายามลดขั้นตอนกระบวนการทำงานที่ไม่จำเป็น หรือไม่สร้างคุณค่าในการทำงานออก ส่วนใหญ่จะนำเอาแนวคิดหรือระบบการผลิตและการจัดการแบบ Lean มาช่วย เช่น แนวคิดการจัดการ Lean ด้วยวิธี ECRS ค่ะ หลักการ ECRS หรือแนวคิดการลดความสูญเปล่าในการทำงาน ประกอบด้วยตัวอักษร 4 ตัว E ย่อมาจาก Eliminate หรือการกำจัด เป็นการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในกระบวนการดำเนินงานหรือในระบบออกไป เพื่อลดระยะเวลาในการทำงานให้สั้นลง 2. ตัวอักษร C ย่อมาจาก Combine คือการรวมกัน เป็นการหาวิธีรวมงานเข้าด้วยกันเพื่อประหยัดเวลาในการทำงาน ด้วยการรวมขั้นตอน R Rearrange หรือการจัดใหม่ เป็นการจัดเรียงใหม่ จัดลำดับความสำคัญในการทำงานใหม่ให้ง่ายขึ้น S Simplify เป็นการทำให้ง่ายขึ้น คือการปรับปรุงวิธีการทำงานให้ง่ายขึ้น เพื่อลดระยะเวลาในการทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น ขั้นตอนที่ 4 แนวคิดการจัดการ Lean ด้วยวิธี ECRS ทำการตัดขั้นตอนบางขั้นตอนออก และขั้นตอนที่ 5 สรุปตารางเทียบผลที่ได้จากการปรับปรุง โดยตารางเทียบผลจะแสดงจำนวนกระบวนการทำงานก่อนปรับปรุง หลังปรับปรุง และผลลัพธ์ข้อแตกต่าง